และนี่คือ Moto E40 นะครับ ในเรทราคาประมาณ 4,000 กลางๆ ไม่เกิน 5,000 บาทเนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น่าจะขายดีตลาดแตกได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของหน้าจอนั่นเอง เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับจอ 90 Hz นะครับ ใครเป็นคนที่ชอบเล่นโซเชียล เล่น Facebook เล่น LINE อะไรแบบเนี้ยไถดูฟีดข่าว อรรถรสในการไถนี่ต้องบอกว่า smooth ดวงตามากๆ และถ้าหากว่าใครจะเป็นคนที่เน้นในเรื่องของเกมนะครับ มือถือ 4,000 กว่าบาทส่วนใหญ่แล้ว เล่นเกมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับรุ่นนี้เล่นเกม Free Fire เนี่ยปรับกราฟิกทุกอย่างปรับสุดหมดเลย แต่ก็ยังสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะ ใครจะไปเชื่อครับว่ามือถือในเรทราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทเนี่ยสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นโซเชียลได้เล่นเกมได้ แล้วเรื่องของการถ่ายรูปเป็นยังไงกันบ้าง รุ่นนี้นะครับมากับกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซลนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Quad Pixel นั่นเอง จุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของกล้องหลักนี่แหละที่สามารถถ่ายหมวดบุคคลได้ดีมากๆ ใบหน้าของคุณนะครับก็จะเนียนกริบนะฮะริ้วรอยนี่คือไม่มีอย่างแน่นอนเพราะว่า beauty ของเขาเกลี่ยได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆ หรือว่าเป็นการถ่ายแบบ portrait นะครับ โอ้โห รุ่นนี้เขาก็ตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังได้อย่างเนียนๆเลย ถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Motorola Moto E40 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้แบบละเอียดยิบเลยละกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันได้เลยครับ มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้เรามาดูกันที่น้ำหนักของตัวเครื่องกันก่อน รุ่นนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 198 กรัมนะครับหรือว่าประมาณเกือบ 2 ขีดนั่นเอง ส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 9.1 มิลลิเมตรนะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นรุ่นที่ดีไซน์แบบบางๆเนาะ มันจะหนาประมาณนี้นะครับมาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับการดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Max Vision นะครับนั่นก็คือติ่งกล้องเนี่ยจะเป็นกล้องเจาะรูนะดีกว่าพวกหน้าจอหยดน้ำเยอะเลยนะครับการดีไซน์ไม่ถือว่าตกยุคตกสมัยส่วนขนาดของหน้าจอเนี่ยมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับถือว่าเป็นขนาดกำลังพอดีเลยแหละ panel ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ IPS LCD นะครับความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ HD+ นะฮะ แต่ที่เด็ดของเขามันอยู่ที่อัตรา refresh rate ของหน้าจอนั่นเอง เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 90 Hz นะครับ เรียกได้เลยว่าใครที่เป็นสาย Facebook นะครับ ชอบแบบว่าดูฟีดข่าวอะไรแบบเนี้ย มันได้อรรถรสที่แบบว่าเนียนตามากๆ นอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะประหยัดแบตเตอรี่เนี่ยก็สามารถเลือกมาที่ 60 Hz ได้เลยนะ หรือถ้าใครอยากจะให้อัตรา refresh rate ของหน้าจอของเราเนี่ยมันแปรผันไปตามการใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกมาที่โหมดอัตโนมัติได้เลย ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 270 ppi นะครับ อัตราส่วนของหน้าจอรุ่นนี้จะเป็นแบบ 20:9 อัตราส่วนของหน้าจอต่อเครื่องเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ 82.6% นะครับ มาดูกันที่สีสันของหน้าจอกันหน่อยนะครับ เวลาดู YouTube เป็นยังไงกันบ้าง แนะนำอย่างหนึ่งนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สู้แสงด้านนอกได้ดีสักเท่าไหร่นัก เหมาะกับการเล่นภายในบ้านภายในอาคารแบบนี้มากกว่า ในส่วนของการดู Netflix นะครับ รุ่นนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด L3 นะครับ หรือว่าความละเอียด HD นั่นเอง ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าคมมากนะครับ สีสันอะไรแบบเนี้ยอาจจะดูด้อยกว่า L1 อยู่นะ มาดูกันที่เรื่องของ CPU กันหน่อยนะครับ ทุกคนถือว่าไม่ธรรมดานะกับเรทราคานี้สำหรับรุ่นนี้นะครับ CPU เนี่ยใช้เป็นของ Unisoc T700 นะครับ ความเร็ววิ่งอยู่ที่ 1.8 GHz ตัวนี้การทำงานของ CPU เนี่ยจะเป็นแบบ 8 หัวหรือว่า 8 core นั่นเองนะครับ 2 หัวใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex A75 2 หัว เอาไว้ประมวลผลเกี่ยวกับพวกกราฟิกหนักๆ หรือว่าการเล่นเกมอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนอีก 6 หัวเล็กเนี่ยจะเป็น Cortex A55 ทั้ง 6 หัวเลยนะครับ มาดูกันที่การ์ดจอกันหน่อยสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Mali G52 นะครับ ส่วนใหญ่แล้วในเรทราคาประมาณ 4,000 ไปปลายๆหรือว่าประมาณ 5,000 ไม่เกิน 6,000 บาทเนี่ยก็จะได้ Mali G52 นะ ซึ่งรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของเกมเนี่ยได้ดีมากๆนะครับ เกมที่ผมไป test มาเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 เกมนะครับ เรามาดูกันที่เกม Free Fire กันก่อนเลย มาดูกันที่การตั้งค่าของเกมกันหน่อยนะครับ กราฟิกตัวนี้ผมปรับมาที่ระดับสูงนะ ในส่วนของความคมชัดระดับสูง ตัวนี้ผมเลือกเป็นแบบขั้นสูง Shadow เป็นแบบเปิดนะครับ ในส่วนของ frame rate สูงเนี่ย ตัวนี้ผมก็เลือกเป็นแบบขั้นสูงเช่นเดียวกัน ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าสำหรับ CPU ตัวนี้จะสามารถเล่นเกม Free Fire แบบปรับสุดได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ในเรื่องของความร้อนเนี่ยผมถือว่าอยู่ในระดับแค่อุ่นๆนะ คือมันไม่ได้แบบว่าร้อนเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะครับ ในเรื่องของกราฟิกต่างๆนะฮะภาพค่อนข้างสวย เวลาเดิน เวลาวิ่งอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียว มาดูกันที่เกม ROV กันบ้างทุกคน ภาพ HD เนี่ยตัวนี้ผมปรับเป็นแบบสูงมากนะครับ การแสดงผลอยู่ที่ระดับสูงนะ Particle เนี่ยเป็นแบบสูงมากนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะเล่นแบบ 60 frame rate ได้อีกด้วย ซึ่งจากการที่ผมได้ลองเล่นมานะครับ frame rate เนี่ยมันวิ่งอยู่ที่ 61 นะทุกคนนะ มันไม่ได้วิ่งอยู่ที่ 60 นะ อย่างที่เห็นบนหน้าจอเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลด้วยในเรื่องของความร้อนเนี่ยก็ไม่มีเข้ามารบกวนนะฮะ การปรับกราฟิกเป็นแบบ 60 frame rate เนี่ย โอ้โห ปกติแล้วเครื่องจะต้องแบบว่าร้อนๆ อุ่นๆ อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าตัวนี้สามารถเล่นได้แบบสบายๆ เลยนะครับ ไม่มีอาการหน่วงหรือว่า lag ใดๆทั้งสิ้น ช่วงเวลาที่เข้าตีนะครับ frame rate จะตกเนี่ย จะมาอยู่ที่ประมาณ 59-60 ประมาณนี้นะ ไม่ตกต่ำไปกว่านี้นะครับ โดยรวมสำหรับเกม ROV เนี่ยเล่นได้แบบลื่นๆเลยครับทุกคน มาดูกันที่เรื่องของ RAM กับ ROM กันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM 4 GB นะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 64 GB ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อ micro SD card มาใส่ทีหลังได้นะครับสำหรับรุ่นนี้รองรับสูงสุดอยู่ที่1 TB เลยนะ มาดูกันที่เรื่องของเวอร์ชัน Android กันหน่อยสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 11 นะครับ ในส่วนของ Wi-Fi น่าเสียดายมากๆ รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi ได้แค่ 2.4 GHz นะครับ Wi-Fi 5.0 ยังไม่รองรับนะ มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้กล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะฮะ ในส่วนของกล้องหลังให้มาใช้งานทั้งหมดเนี่ย 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งไม่มีเลนส์วายนะต้องแจ้งไว้ก่อน มาดูกันที่กล้องหลักกันเลยนะฮะสำหรับรุ่นนี้กล้องหลักเนี่ยให้ความละเอียดมามากถึง 48 ล้านพิกเซลเลยนะ ถือว่าให้มาเยอะมากๆ ตัวที่2นะครับจะเป็นกล้อง depth 2 ล้านพิกเซล ส่วนตัวที่3เนี่ยจะเป็นกล้อง macro นะครับ 2 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอน ตัวเครื่องเนี่ยน่าเสียดายนิดนึงไม่ได้รองรับชาร์จเร็วนะครับ รองรับการชาร์จอยู่ที่5โวลต์ 2A หรือประมาณ 10 วัตต์เท่านั้นเอง ในส่วนของบลูทูธนะครับรุ่นนี้รองรับบลูทูธเวอร์ชัน5.0 นะครับ แล้วก็มีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ IP52 นะครับ IP52 เนี่ยสามารถกันน้ำแบบประมาณละอองฝน น้ำกระเซ็นอะไรแบบนี้ แต่ไม่สามารถที่จะเอาไปจุ่มน้ำแล้วบอกว่ากันน้ำได้ อันนี้คือไม่ใช่นะ มาดูกันที่เรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้เรามาดูกันที่กล้องหน้ากันก่อนเลย กล้องหน้าอย่างที่บอกไปว่า 8 ล้านพิกเซลนะครับ มาดูกันที่การถ่ายแบบปกติกันก่อนสำหรับรุ่นนี้นะครับเขาก็มีโหมด Beauty มาให้เราใช้งานด้วยนะ แต่ผมคิดว่าในเรื่องของความคมชัดคุณภาพของไฟล์เนี่ยอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ รูปภาพที่ผมถ่ายออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสีจืดนะครับ แล้วก็รายละเอียดของฉากด้านหลังเนี่ยอาจจะเป็นแบบจ้าๆอย่างเดียวเลยนะฮะ ส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็เหมือนกับการถ่ายแบบปกตินั่นแหละ ความคมชัดผมถือว่ายังไม่ค่อยดีนะครับ รูปภาพโทนสีโทนแสงที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะจืดนะครับ แล้วก็ฉากด้านหลังเนี่ยรายละเอียดก็จะเป็นแบบแนวแบบจืดๆจ้าๆอย่างเดียวเลยทุกคน ทีนี้เรามาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยผมถือว่าเป็นรุ่นที่ถ่ายได้ดีเกินราคามากๆ มาดูกันที่การถ่ายหมวดบุคคลกันก่อนเลย ถ้าเป็นการถ่ายกลางแจ้งนะครับโอ้โหรุ่นนี้ถือว่าถ่ายได้ค่อนข้างคมชัดมากๆ จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของ Beauty นะครับที่เราสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ แล้วก็เกลี่ยผิวหน้าได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะครับถ้าจะให้ติก็มีนิดหน่อยนะ ก็คือในเรื่องของโทนสีของภาพนี่แหละ ซึ่งมันอาจจะแลดูเป็นจืดๆสักนิดหนึ่งนะครับ มาดูกันที่การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้ผมถือว่าเป็นรุ่นที่ถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคมชัดก็ดีนะครับ การตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังก็ถือว่าทำได้ดีมากๆถ้าเราซูมรายละเอียดนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามันตัดได้ค่อนข้างที่จะเนียนมากนะครับ ข้อเสียคืออะไร ข้อเสียเนี่ยอาจจะมีนิดหน่อยก็คือโทนสีของภาพเนี่ยมันอาจจะเป็นจืดๆสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเวลาถ่ายกลางแจ้งนะ แต่ถ้าบอกว่าเป็นการถ่ายบรรยากาศในคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟอะไรแบบเนี้ย การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยถือว่าสีของเขาเนี่ยมันจะปรับให้มีความเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าถ่ายด้านนอกจะเป็นสีจืดถ่ายในคาเฟ่จะเป็นสีเข้ม <laughs> คือโทนแสงโทนสีของเขา AI ของเขาซอฟต์แวร์ของเขามันจะประมวลผลออกมาประมาณนี้ครับ ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปนะครับ ถ้าเป็นการถ่ายกลางแจ้งเนี่ยในเรื่องของความคมชัดเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยครับ เพียงแต่ว่าสีสันเนี่ยมันอาจจะเป็นติดจืดหน่อยๆนะ เอาเป็นว่าไปชมรูปภาพที่ผมไป test ด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกันครับ ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์เนี่ยถ้าเป็นการถ่ายในที่แสงน้อยนะครับรูปภาพที่ได้ออกมาเนี่ยอาจจะเป็นติดมืดหน่อยๆนะอย่างเช่นเพื่อนๆเห็นเลยนะครับการถ่ายรูปเค้กเนี่ยภายในตู้ของเค้กไฟมันอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับเวลาที่เราถ่ายออกมามันก็เลยอาจจะเป็นติดมืดหน่อยๆนะ แล้วก็ในส่วนของโหมดกลางคืนนะครับในเรทราคา 4,000 กว่าบาทไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเขาจะแถมฟังก์ชันการถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนมาให้เราใช้งานด้วยนะครับถ้าจะให้พูดถึงในเรื่องของความคมชัดนะฮะมันอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับเป็นระดับแค่พอถ่ายได้แล้วกันนะครับสำหรับการถ่ายรูปกลางคืนเนี่ยมาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับเริ่มจากวิดีโอกล้องหน้ากันก่อนเลยสำหรับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดีมากนะครับสีสันของวิดีโอค่อนข้างที่จะจืดมากๆเลยนะฮะแล้วก็เวลาเดินอาการสั่นเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะในเรทราคานี้ส่วนใหญ่มันจะไม่มีกันสั่นมาให้อยู่แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ มา test กันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ กับความละเอียด 1080p 30 frame rate นะครับ นี่คือระยะที่กางสุดแขนนะ จะได้ประมาณนี้ครับ ถือว่าไม่แคบนะ มุมมองเนี่ยถือว่ากว้างเลย อาจจะไม่ได้นิ่งมากนะครับในเรื่องของงานวิดีโอเนาะ แพนให้ดูไปรอบๆนะครับ อันนี้จะเป็นย้อนแสงแล้วนะ สีสันของวิดีโอเนี่ยมันอาจจะเป็นติดเหลืองหน่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวแบบค่อนข้างที่จะจืดนะฮะ โอเค ประมาณนี้ละกัน ในส่วนของวิดีโอกล้องหลังนะครับ ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยนะ ถ้าเป็นวิดีโอกล้องหลังเนี่ย เพียงแต่ว่าสีสันของวิดีโอมันค่อนข้างที่จะจืดนะครับ แล้วเวลาที่เราถือแบบนี้แล้วถ่ายแพนไปรอบๆอะไรแบบนี้นะ มันอาจจะมีวูบวาบวูบวาบอยู่นะครับ เพราะว่าโฟกัสเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของเสียงไมค์นะครับ มันอาจจะไม่ได้ดีมาก เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะ มาดูกันที่วิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับ ความละเอียดสูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate นะ มา test การเดินดูหน่อยนะครับ ใน rate ราคานี้มันอาจจะไม่ได้นิ่งมากนะ อันนี้จะเป็นย้อนแสงนะครับ มา test กันในส่วนของงานลำโพงกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ลำโพงมีตัวเดียวนะ จะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาลอง test กันเลยละกัน ตัวนี้ผมเปิดเสียงจนสุดแล้วนะ
ตัวเป็นเด็กที่อยากที่อยู่ใกล้เธอ ที่ฉันทำตัวเหมือนเด็กที่จริงแค่อยากอ้อนเธอ
เบสค่อนข้างบางนะครับบางมากเลย
อาจจะดูน่ารำคาญแต่ไม่อยากให้ไปไหนเลยอยากให้เธออยู่
หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกา
เสียงคนร้องค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามโต๊ะตามตรงองค์หลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทย
แต่ว่าจะเป็นออกโทนแบบแหลมๆนะ
ถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย
ชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบ ที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอด
โอเคทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัว Motorola Moto E40 นะครับกับราคาเพียงแค่ 4,499 บาทเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับกับในเรทราคานี้ในเรื่องของหน้าจอเป็นจุดเด่นนะครับเพราะว่ามาพร้อมกับจอ 90Hz การันตีได้เลยว่าในเรทราคาที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเนี่ยแบรนด์อื่นๆไม่มีจอ 90Hz มาให้ใช้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมล่ะเป็นยังไงเหมาะเจาะหรือเปล่าผมคิดว่าในเรทราคานี้นะครับ 4,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่าตัวนี้เล่นเกมได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับคะแนน AnTuTu เนี่ยซัดไป 201,000 นะ <laughs> ในเรทราคานี้คะแนน AnTuTu 200,000 เนี่ยคือมันมีไม่กี่รุ่นจริงๆนะครับแล้วในเรื่องของการถ่ายภาพก็ถ่ายได้ดีมากๆสำหรับใครที่สนใจสินค้านะครับเพื่อนๆสามารถคลิกดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นลิงก์ของทางแบรนด์โมโตโดยตรงนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าถ้าสั่งซื้อสินค้าภายในลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้เนี่ยจะได้รับสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับถ้าใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆดีๆแบบนี้มาเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ